สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะ ชาวราศีกุมวันที่จะแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้นะคะ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีกุมนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะ ก็อยากจะขอทิศทางพลังงานให้กับชาวราศีกุม หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกุมนะคะ ช่วงเดือนพฤษภานะ มาแล้ว ว้าว A Change in the Wind นะคะ พลังดีมากๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ปรากฏขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่สวยงามมากๆ เหมือนมีช่วงเวลาที่ดีมากๆในชีวิตกำลังที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เข้าใกล้มากๆ หรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นอยู่ก็ได้นะคะ พลังดีมากเลยทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีกุมนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกุมนะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณเปิดมาแล้วนะคะ มีสัญญาณแปดถ้วยนะคะ The Strength Tower สัญญาณอัศวินถือดาบ แล้วก็มีสัญญาณห้าดาบ ว้าว เหมือนคุณได้มีการเคลียร์อดีต หรือมีการจัดการอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันทันที มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณได้พบเจอคู่แท้ของคุณนะคะ สัญญาณพลังงานเนี่ยการพบเจอความรักมันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงฐานพลังงานปรากฏขึ้นในชีวิตของชาวราศีกุมนะ เพราะว่าสัญญาณการเปลี่ยนแปลงปรากฏขึ้นแล้ว แสดงว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณมันคือการแจ้งเตือนอะไรบางอย่างที่ชาวราศีกุมจะได้ปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ มีเกณฑ์ว่าบางคนจะได้เดินทางหรือว่าได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้นะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากนะคะ อัศวินถือดาบ ต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจแล้วก็ลุยนะคะ ทำในทิศทางนั้นก็เป็นไปได้ อะไรหลายอย่างที่ชาวราศีกุมต้อง เรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการคนรอบๆตัวนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ขึ้นกับเราคนเดียวนะคะ เหมือนกับมีปัจจัยหลายอย่างรอบๆตัวเรา ที่ทำให้เราต้องเรียนรู้เรื่องของการจัดการขึ้นมาด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานของชาวราศีกุม ในช่วงเดือนพฤษภานะ มาแล้ว มีสัญญาณเก้าถ้วยนะคะ Chariot วาว แล้วก็แปดไม้เท้าใช่เลย เกณฑ์การเดินทางมาเยอะเลยนะคะ ชาวราศีกุมถ้าเกิดคุณได้เดินทางจะดีมากๆนะ เหมือนคุณจะทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ได้สำเร็จนะคะ การเดินทางจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต การเดินทางที่ปรากฏนี้นะคะ สัญญาณน่ะ เป็นไปได้ทั้งทางไกลและทางใกล้นะคะ มีเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง การเดินทางนี้อาจจะเชื่อมโยงหรือสัมพันธ์กับความรัก การไปเจอคนที่รักก็ได้ หรือคุณอาจจะ ตั้งใจไปทำงานไปเรียนไปทำอะไรบางอย่างที่ต้องเดินทาง แล้วคุณไปพบเจอคนรักก็ได้นะคะ พบเจอคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตั้งต้นชีวิตใหม่ สร้างครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ สัญญาณตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนหลายคนเข้ามานะ ในชีวิตอะ ยังไม่ได้ตัดสินใจหรืออาจจะ ยังไม่ได้ลงเอยกับใครจริงจังก็ได้นะคะ พลังงานสัญญาณเหมือนคนที่รักชีวิตโสด แล้วก็ ฮอตอะนะ มีเสน่ห์นะคะ ป๊อปปูล่านะคะ สัญญาณตอนนี้คือคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมารอคุณอยู่แล้วนะคะ ว้าวเลย ทีนี้เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีกุมนะคะ มาแล้ว สัญญาณ The Star ว้าว ราชาถือไม้เท้านะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ ว้าว คนคนนี้เป็นคนไกลได้นะ สัญญาณราชาถือไม้เท้าอาจจะเป็นคนไกล คนที่รอคอยในการที่จะเจอกันได้ เป็นคนที่พยายามจะสร้างชีวิตตัวเองให้มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น คนคนนี้เขาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สัญญาณ The Star ในภาพนี้ เหมือนเขาตั้งจิตอธิษฐานให้พบเจอกับสิ่งที่เขามุ่งมั่นในชีวิตน่ะ คนรักก็อยากเจอคู่โซเมทนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของชีวิตก็อยากจะใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะ พลังงานของเขาเนี่ยเหมือนเขาเตรียมความพร้อมมานานนะคะ ใช้เวลานานในการเตรียมความพร้อมหรือว่าจัดการทุกอย่างในชีวิตนะ ถ้าคุณกับเขารู้จักกันแล้ว ตอนนี้บอกเลยว่าเขากำลังรอคอยคุณอยู่ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะ ว้าว เรามาขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ว้าว Chariot ตรงกันกับคุณเลยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเดินทางไปไหนด้วยกันหรือเปล่านะคะ สัญญาณเหมือนเดินทางมาเจอกันน่ะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางทั้งคู่ก็ได้ หรือได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ พลังงานของเป้าหมายชีวิตที่คุณทั้งคู่จะพุ่งชนว่างั้นเลย แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง โอ้โห อัศวินถือไม้เท้าออกมายืนยันนะคะว่าได้เดินทาง คนคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงาน การเรียน หรือชีวิตที่ต้องมีการโคจรบ่อยๆนะคะ ก็คือเดินทางไปโน่นไปนี่ คนที่มีความกระตือรือร้นอะไรแบบนี้นะ แอคทีฟนะคะ ทำโน่นทำนี่ smart นะ โอ้โห เด็กถือไม้เท้า ไม้เท้าเยอะเลย มีสัญญาณของคนไกล หรือว่ารู้จักกันผ่านโลกโซเชียล โลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เว็บเดทที่น่าเชื่อถือ อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นการเดินทางของคุณเองหรือของเขาที่ไปทำงานแล้วเจอกัน หรือเป็นคนที่รู้จักกันผ่านการทำงานก็ได้นะคะ อะไรบางอย่างที่ต้องสื่อสารเดินทางแล้วเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ ว้าว โอ้โห Strength พลังงานตรงกันอีกแล้วนะคะ Soulmate ขึ้นมาเยอะเลยนะ พลัง Soulmate สัญญาณตรงกัน เขาต้องการจะเจอรักแท้คู่แท้คนคนนี้ เหมือนการเดินทางเพื่อหาหัวใจตัวเองอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ สัญญาณดีมากเลยอ่ะ คุณทั้งคู่มองหากันและกันนะคะ ตามหารักแท้คู่แท้เหมือนกัน ถ้าเจอกันแล้วเนี่ย แสดงว่าจิตจะผูกพันกันมากๆ แล้วก็รู้เลยว่าคนคนนี้แหละนะ โอ้โห ห้าไม้เท้า สัญญาณของเขาเนี่ย น่าจะต้องบริหารจัดการบางอย่างนะคะ หลายๆปัจจัยในชีวิตเขา เหมือนเขาต้องแข่งขัน เหมือนเขาต้องบริหารจัดการคนหลายคนรอบๆตัว หรือต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าหากความรักในอดีตของเขาเนี่ย เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง หรือต้องทำอะไรบางอย่างเยอะแยะ อาจจะทำให้เขาเพลียก็ได้นะ เพลียใจ เหนื่อยใจ เพลียใจนะคะ อ่อนใจ ที่จะมีความรักอะไรแบบนี้ เขาอาจจะขอให้เวลากับตัวเองก่อนก็ได้ มันเหมือนเขาต้องทำอะไรที่แบบเยอะแยะมากเลยนะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวเองนะ เมื่อเขาเจอกันกับคุณ มันอาจจะเป็นคำตอบหนึ่งก็ได้ในชีวิตเขาว่านี่แหละสิ่งที่ตามหามานานนะคะ คนที่ใจตรงกัน คิดเหมือนกัน ชอบอะไรมันเหมือนกันก็ได้นะ โอ้โห ใช่เลย ราชินีถือไม้เท้า ชอบเดินทางทั้งคู่นะคะ แล้วก็เหมาะสมกันมากๆด้วย บุญบารมี รูปร่างหน้าตาบุคลิกอะไรเงี้ยนะ พลังงานก็อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ โอ้โห Judgment คนคนนี้ตอนนี้มีเกณฑ์ได้เกิดใหม่นะคะ ผ่านพ้นวิบากอะไรในชีวิตของเขาแล้ว แล้วเขาได้เกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ จะได้รับข่าวดีนะคะ โอ้โห Hierophant ใช่เลย ตื่นรู้ สัญญาณของเขาเนี่ย ตอนนี้เหมือนโชคชะตาฟ้าเปิดนะคะ ให้เขาเนี่ยได้พบเจอคู่ที่เป็นคู่แท้รักแท้ สัญญาณของเขาเหมือนได้เรียนรู้ชีวิตมานานนะคะ เขาจะจริงจังกับเรื่องของความรักมากขึ้น เหมือนเพิ่งค้นพบหัวใจตัวเองเนาะ อาจจะใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าจะพบหัวใจตัวเอง ว้าว ใช่เลย โชคชะตากำลังจะพลิกเปลี่ยนสำหรับคนคนนี้ แสดงว่าพลังงานบุญที่เขาได้สั่งสมมาไม่ว่าด้วยการตื่นรู้หรือการที่ชอบทำบุญนะคะ สัญญาณบุญการฝึกจิตก็ได้นะคะ ปรับฐานจิตฐานบุญบารมีเนี่ย จะทำให้มันมีแรงบุญน่ะที่สามารถหมุนกงล้อโชคชะตาได้ จะมีจังหวะเวลาที่คนคนนี้นะคะ เหมือนจะเปลี่ยนชีวิตเลยนะคะ โชคชะตาจะเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีมากๆ ว้าว หกไม้เท้า ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกเรื่อง ไม้เท้าเยอะเลย คนคนนี้ถ้าได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ทางไกลนะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ย จะยิ่งดีมากๆ หรือว่าบนโลกออนไลน์ บนโลกโซเชียลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เขาจะประสบความสำเร็จดีมากๆ แล้วเรื่องความรักเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางเยอะเลยนะคะ เดินทางไปไปมามา อาจจะเดินทางไปมาหากันกับคุณก็ได้นะคะ ชอบเดินทางเหมือนกันก็ได้นะคะ พลังดีมาก ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีกุมและความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเดือนพฤษภา มาแล้ว ว้าว หกไม้เท้าตรงกันกับเขาเลยนะคะ ห้าดาบก็คือสัญญาณตรงกับภาพรวมอีกนะ แล้วก็ The Emperor นะคะ หรือ The Horn God ว้าว สัญญาณคือความสำเร็จ การบริหารจัดการอะไรหลายอย่างในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ จะประสบความสำเร็จ ขอให้ใจเย็นแล้วก็ลงมือทำด้วยความตั้งใจที่ดีนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะมีพลังที่ดีมากๆในการบริหารจัดการทุกอย่างให้สำเร็จ ปัจจัยรอบตัว คนรอบตัวนะคะ ครอบครัว ญาติพี่น้องนะคะ หลายๆอย่างนะ พลังงานออกมาบอกเลยว่าสิ่งที่ตั้งใจมุ่งมั่นอย่างแท้จริงนะคะ แล้วลงมือทำอย่างแท้จริงจะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์การเดินทางทั้งคู่เลยนะ ว้าวมาก เรามาดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณหนึ่งดาบ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ โอ้โห สัญญาณของ Justice นะคะ Standing Stone ดีมากเลย คุณทั้งคู่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆ เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม มีการตั้งรกรากถิ่นฐาน นี่คือสิ่งที่คู่ควร นี่คือสิ่งที่ฟ้าเปิดนะคะ เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตหรือชะตาลิขิต ให้คุณทั้งคู่ได้สร้างสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนเป็นชีวิตที่มั่นคงมากๆนะคะ เอาชนะทุกอุปสรรคได้ หนึ่งดาบ สัญญาณดีงามมาก ถ้าหากเป็นคนโสด คุณมีแรงดึงดูดเนื้อคู่คุณเข้ามานะคะ มันอาจจะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาพิสูจน์ เพราะว่ามีทั้งเรื่องของการเดินออกจากความสัมพันธ์ มีทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตกระทันหันอะไรเงี้ย มันเป็นโจทย์และมันเป็นความท้าทายนะคะ สำหรับพิสูจน์ความรักของคุณ เมื่อคุณตอบโจทย์นั้นได้ หรือคุณก้าวข้ามสถานการณ์นั้นได้นะคะ คุณจะได้ครองรักครองคู่กับเนื้อคู่ของคุณนะ ว้าวเลย เรามาดูกันว่าแล้ว Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีกุมบ้างนะคะ โอ้โห New Love ความรักใหม่ สิ่งใหม่ อะไรที่โรแมนติกมากๆ จะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ถ้าหากเป็นคู่กันก็จะเป็นมิติใหม่ของความรัก อะไรที่ไม่เหมือนเดิมนะ จะเป็นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราดีงามนะคะ ว้าว Past Life Relationship ใช่เลย สัญญาณของเนื้อคู่นะคะ คู่บุพเพสันนิวาส คุณเคยเป็นคู่กันมาก่อน อาจจะเป็นคนรักเก่าในชาติภพปัจจุบันก็ได้ หรือว่าจากอดีตชาติก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามก็มีสัญญาณเป็นคู่บุพเพสันนิวาสนะ ว้าว โอ้โห engagement มั่นหมายนะคะ มั่นหมายแล้วก็แต่งงาน ว้าวเลย สัญญาณพลังงานความรักมาเต็มนะ ชาวราศีกุม ถ้าคู่ไหนมีข่าวดีนะคะ มีการมั่นหมายต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้า เพราะว่ามีแรงดึงดูดความรักเข้ามาเต็มมากๆ จะมีการพัฒนาระดับความจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ว้าว โอ้โห สัญญาณนะ สัญญาณบางคู่อยู่ไกลกันนะคะ ถ้าเป็นรักทางไกล หรือมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ห่างเหินนะ ใบนี้ นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังต้องการการบริหารจัดการเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คุณต้องบริหารจัดการให้รู้ว่าเรารักกัน คุณทั้งคู่รักกันนะ แล้วพลังความรักจะทำให้คุณได้พบกัน ได้ลงเอยกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังนะคะ มันเป็นบทพิสูจน์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงสถานะสเตตัสแบบไหนบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนไพ่ใบแรกนี้นะคะ ดังนั้นอยู่ที่การเลือกของคุณการบริหารจัดการของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความจาก Lovers Oracle นะ อยากบอกอะไรชาวราศีกุมบ้างนะคะ มาแล้ว โอ้โห Only time will tell นะ ว้าว มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะตอบได้นะคะ คุณจะรู้แล้วล่ะว่าใครคือคนคนนั้นนะคะ มาแล้วไปนี้เป็นข้อความนะคะ ข้อความนี้บอกว่าถ้าคุณสามารถทำอะไรบางอย่าง คุณจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ คำถามนี้คุณจะตอบได้เพราะว่ามันอยู่ในหัวใจของคุณเองนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าจิตวิญญาณของคุณต้องการอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ คำตอบอยู่ที่นั่น ขอให้ทำตามเสียงหัวใจนะคะ คุณจะค้นพบทิศทางที่จะไปสู่ความสำเร็จนะคะ ว้าวมากเลย สัญญาณ ลึกซึ้งและอลังการมากนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ